สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับก็มาเดินเรื่องให้ ลูกค้านะครับสำหรับ ล้มละลายตัวเองครับมากกว่า 100,000 ฟรังก์ขึ้นไปนะครับอยู่ไม่มีความสุขแล้วนะครับผม ก็ต้องมาล้มละลายตัวเองเพื่อให้ reset เครื่องใหม่ของตัวเองไม่ต้องมาระแวงเรื่องการเงินครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะทำงานอะไรต่างๆหรือทำธุรกิจได้นะครับเพราะฉะนั้น ฝากเตือน FC นะครับที่ มีหนี้สินนะครับเช่นเรื่องเกี่ยวกับกรมภาษีนะครับแล้วก็ ประกันสุขภาพร่างกายและหลายๆอย่างนะครับก็ควรระวังไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้นะครับผม จะอยู่ก็ไม่มีความสุขจะทำอะไรก็โดน ทุกอย่างเขา ตรวจสอบไปหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นขอฝากเตือนนะครับ FC ทุกท่านที่ รู้ว่าไม่ค่อยจะสนใจเรื่องเกี่ยวกับทางเอกสารต่างๆหรือไม่ยื่นภาษีนะครับแนะนำว่าต้องทำเราอยู่ประเทศนี้เราต้องทำนะครับ ไม่งั้นเราจะมีปัญหาเหมือน FC ผมคนนี้นะครับต้องมานั่ง ขึ้นลงขึ้นศาลกันเพื่อให้ทางศาลอนุมัติว่า ขอล้มละลายตัวเองได้จากนั้นผมก็จะเอาใบล้มละลายตัวนี้ไปยื่นให้ทาง Kontorsamt นะครับ จากนั้นก็ เป็นบุคคลล้มละลายนะครับ ถามว่าดีไหมมันก็จะไม่มีใบตามหนี้มา แต่ยังไงเราก็เป็นหนี้เหมือนเดิมนะครับผม จนกว่าทั้ง เสียชีวิตหรือถูกลอตเตอรี่หรืออะไรสักอย่างสามารถจ่ายได้เท่านั้นเองก็ฝากเตือนนะครับสวัสดีครับ